ต่อไปก็จะเป็นการเย็บผ้าขั้นพื้นฐานในแบบที่ห้านะคะ ก็จะเป็นการสอยค่ะ วิธีการนะคะให้เราขีดเส้นเหมือนเดิมนะคะ ห่างจากแบบที่สี่ลงมาประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ จากนั้นใน แบบที่ห้านี้นะคะ เราก็จะมีวัสดุอุปกรณ์เพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็จะเป็น เข็มหมุดนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีเข็มหมุด เดี๋ยวครูจะมาบอกวิธีการ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้นะคะ ต่อไปเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากตรงจุดที่เราขีดเส้นไว้นะคะ ให้เราพับนะคะ พับให้พอดีกับเส้นเลยนะคะ จากนั้น ให้เราใช้เข็มหมุดเสียบตรงกลางก่อนเลยค่ะ เสียบขึ้นมาแบบนี้นะคะ หนึ่งจุด สองจุดนะคะ แล้วก็จุดที่สาม ก็จะได้ผ้าออกมาเป็นแบบนี้นะคะ พับมาประมาณแบบนี้ค่ะ สำหรับคนที่ไม่มีเข็มหมุดนะคะ ให้เราพับเหมือนที่ ครูสอนไปแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะต้องใช้เตารีดนะคะ เพราะว่าครูคิดว่าที่บ้านของนักเรียนมีเตารีดอยู่ทุกคนนะคะ แล้วเราก็ใช้เตารีดนะคะ ปรับความร้อนให้พอดีนะคะ แล้วก็มารีดทับเส้นที่เราพับไว้ได้เลยนะคะ รีดทางด้านหน้า แล้วก็รีดทางด้านหลังนะคะ ให้มันอยู่ทรงนะคะ จากนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากนะคะ เสียบเข็มจากด้านล่างขึ้นมา เหมือนเดิมนะคะ แบบนี้นะคะ ดึงเข็ม เริ่มสอยด้วยการเย็บ ให้ติด ผ้าชิ้นบนนะคะ ที่เราพับไว้ เสียบลงไปแล้วก็ เดินหน้าไปด้วยนะคะ ดึงให้สุด แล้วก็เสียบชิ้นบนเหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ แล้วก็เว้นระยะห่าง เท่าๆกันนะคะ ดึง เสียบเหมือนเดิม เดินหน้าเว้นระยะห่างให้เท่ากัน ดึงให้สุด เสียบเหมือนเดิม ชิ้นบน เดินหน้ามาที่ชิ้นล่าง เว้นระยะห่างให้เท่ากัน เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ การสอยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเราจะนิยมใช้สอย อาจจะเป็นชายเสื้อ ชายกางเกง หรือว่าชายกระโปรงนะคะ อันนี้เราก็จะเห็นลักษณะของการสอยก็จะออกมาเป็นจุดเล็กๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ จุดสุดท้ายนะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้ จากนั้นเสียบเข็มลงไปด้านหลังนะคะ พอสุดผ้าแบบนี้เรียบร้อยแล้ว เพื่อกันหลุดนะคะ ให้เรามัดปมให้เรียบร้อยโดยการสอดเข็มไปใต้รอยด้ายที่เราเย็บไว้นะคะ จากนั้นใช้ด้ายที่ติดกับผ้านะคะ พันปลายเข็มนะคะ ประมาณสามรอบนะคะ หนึ่ง สอง สาม ลูดลงมานะคะ กดไว้แล้วก็ดึง แล้วก็ตัดได้เลยนะคะ พอเราใส่เรียบร้อยก็จะได้ลักษณะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเห็นเป็นจุดเล็กๆ เราจะสังเกตได้ว่าเราจะเห็นจุดแบบนี้ตามชายกางเกง กระโปรง หรือว่าเสื้อของเรานั่นเองนะคะ